แก้ข้าวครับแก้ข้าว วันนี้มาเจอลุง หม่องนี้คนนอร์เวย์ครับพอดีเพิ่นอยากกินซอยจุ เลยจัดเลยครับบักไข่หลัง จุจุ เสียรอบสองแก้ข้าว
อืมอร่อย
อร่อยโอ้เยี่ยมเยี่ยม
อืมยำ
ไข่หลังไข่หลัง
เผ็ด
อืม อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
อืม ซอยจุ จุแก้ว เปียกเดียวก็ห้อนฟังว่า
อืม โอ้ good.
ตับตับ อืม